สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีเด็กๆอนุบาลสามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูดานะคะ กับการเตรียมความพร้อมวิชาภาษาไทยนะคะ เอาละค่ะ ชั่วโมงที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าคุณครูดาสอนสระอะไรให้กับเด็กๆไปคะ จำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูดาสอนสระอุให้กับเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระอูนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมเราไปฟังเพลงสระอูพร้อมกันเลยค่ะ
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
เพลงสระอูก็จบลงไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า สระอู เป็นสระเสียงยาวนะคะ เวลาเด็กๆเขียนสระอูนะคะ อ่า จะต้องเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะใช่ไหมคะ อ่า เมื่อรู้อย่างนี้แล้วต่อไป เราจะไปฝึกอ่านคำที่มีสระอูกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมเราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ
แบบฝึกอ่านสะกดคำ สระอู ไม่มีตัวสะกด สระอู มีเสียงยาว เขียนใต้พยัญชนะต้น อ อู อู อ อู อู กอ อู กู กอ อู กู จอ อู จู จอ อู จู ดอ อู ดู ดอ อู ดู ตอ อู ตู ตอ อู ตู บอ อู บู บอ อู บู ปอ อู ปู ปอ อู ปู ขอ อู ขู ขอ อู ขู ฉอ อู ฉู ฉอ อู ฉู สอ อู สู สอ อู สู หอ อู หู หอ อู หู ผอ อู ผู ผอ อู ผู ฝออูฝู ฝออูฝู ถออูถู ถออูถู คออูคู คออูคู งออูงู งออูงู ชออูชู ชออูชู ซออูซู ซออูซู ทออูทู ทออูทู พออูพู พออูพู ฟออูฟู ฟออูฟู พออูพู พออูพู ยออูยู ยออูยู รออูรู รออูรู ลออูลู ลออูลู ฮออูฮู ฮออูฮู สุดยอดไปเลยครับ
การฝึกอ่านคำที่มีสระอูก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่านได้กันไหมคะ ต่อไปค่ะ ครูดาจะให้เด็กๆมาฝึกเขียนนะคำที่มีสระอูกันนะคะ ให้เด็กๆเอาแบบฝึกหัดหน้าที่ครูดาโชว์ขึ้น ให้ดูนี้ขึ้นมานะคะ หน้าที่มีรูปภาพแล้วก็มีสระอูนะคะ หน้านี้ที่ครูดาโชว์ขึ้นมาเนี่ย อ่าเอาขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมๆกันนะคะ เอาสีขึ้นมาด้วยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมเราจะไปดูคำที่หนึ่งกันเลยนะคะ อ่ามาแล้ว อ่าคำที่หนึ่งเป็นรูปอะไรเอ่ยคะเด็กๆ รูปช้างใช่ไหมคะ อ่าช้างเด็กๆก็เขียนชอช้างไว้ อ่าในช่องว่าง แล้วก็สระอู อ่านว่าชออูชูนะคะ ต่อไป อ่าข้อที่สอง อะไรคะรูปรูปอะไรคะเด็กๆ อ่ารูปปลาใช่ไหมคะปลาเด็กๆก็เขียนปอปลาลงไป แล้วก็สระอู อ่านว่า ปออูปูนะคะ อ่าต่อไป คำที่สามค่ะ อ่าคำที่สาม รูปอะไรเอ่ย อ่าหีบใช่ไหมคะลูก หีบอ่าหนูก็เขียนหอหีบลงไป ตามด้วยสระอู อ่านว่า หออูหูนะคะ รูปต่อไปค่ะ อ่ารูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะเด็กๆงูใช่ไหมคะ อ่ารูปงู เด็กๆก็เติมงองูลงไปค่ะ บวกสระอูอ่านว่า งออูงูนะคะ ต่อไปค่ะ พอพานค่ะ อ่ารูปพานใช่ไหมคะ หนูก็เติมพอพานลงไปแล้วก็สระอูอ่านว่า พออู ภูนะคะ ต่อไปค่ะ รูปอะไรเอ่ยรูปเรือใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนรอเรือ สระอู อ่านว่า รออูรูนะคะ อ่ากลับมาดู แบบฝึกหัดของเด็กๆเลยค่ะ ดูนะคะว่าตัวไหนเด็กๆยังทำไม่เสร็จก็กลับไปทำนะคะให้เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูดาก็ได้สอนสระอูให้กับเด็กๆไปแล้วนะคะ เด็กๆได้ฟังเพลง ได้ฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกเขียนนะคะ ยังไงถ้าเด็กๆเขียนเสร็จก็กลับไปทบทวนนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆ เด็กๆจะได้อ่านเก่งนะคะ วันนี้คุณครูดาลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย